ตายเฉลี่ยตายโห้งเหลว
เบอร์ไปเลย
เดี๋ยวตรงนี้นี่จ้ะ
เขาไม่ให้ดินนั่นลูก
นี่ทหารก็ให้ไม้ทุบอยู่ในพุทธที่
ถ้าไม่รู้ไม่รู้ ยีแดงก็พันเหล่ทีนี้นะ
โอ้เห็ดโคนพอโอ้ เว้ยมามามาเดี๋ยวแบ่งกัน มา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 โชคดีจังเลยเห็ดโคนป่ะ ฮะ อย่าดัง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 
ไปเล่ดินโกนไปเล่ดิน
โอเคนะ ไม่เลยเห็ดโคนป่ะ
โกนแล้ว
พอ เห็ดโคนนัดนี้บน นี่มันพี่
ไปเล่ดินโกน
ไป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  นี่ต้นนี่อย่าเย็บอย่าเย็บพอเราเดินผ่าน พอมันพี่เห็ดโคนพี่แต่ไหวนี่ถ้าเป็นตัวจริงมันพี่ผมตัวเช้านะถ้าเป็นตัวเช้านะ แต่ตัวเช้าไม่ทันเร็ว
เออช่วย ช่วยมาเอาเลยกับลูก
ไม่ใช่ตัวเช้าไม่ทันเร็ว
ท่านนะ
ทันไหมเดี๋ยวพอ
โอ้ตัวหญิง
ไม่นานไม่นานแม่โชคดีนัดมาเล่สวน มาเล่ มาดูสวนครับมาดูที่ครับแต่ว่าเผอิญว่าเรามีความโชคดีนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ
มันหกหลากเลย
ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ
ลูกลูกลูกเอ้ย
ดูนะครับ
นี่ก็
อย่าดังอย่าดังพอ
ก็คือคนท่านเลย
โอ้พอเขาบอกคาดมาลุยว้าว
อืม ไม่ครับมังมัง
ดูนะครับ เป็นกอบเป็นกำครับ ถือว่าเรามีความโชคดีนะครับ
อืม
พลาดกัน
นี่น่าว่าที่กันลูกวัว